และล่าสุดสสแจ้นะที่โดนที่โดน
ที่โดนขับ
เป็น
ขับ
ออกจากพรรค
ยังไงเ
ออกจาก
แล้ว
ออ
พรรค โพสต์ขู่เลยผู้ช่วยผู้ช่วยสสพรรคเอี่ยวรับผลประโยชน์โรงงานขยะ
เฮ้ย ว้า
นะมีแต่
เฮ้ย
ย
เรื่องฉาวจริงๆนะครับเพราะว่าล่าสุดสสแจ้คนที่โดนขับไล่ออกจากปราจีนบุรีสสปราจีนบุรี
อืมอืมอืม
ค่ะ
คุกคามทางเพศเหมือนกันออกมาโพสต์บอกว่าผมหยุดให้ข่าวไปหลังจากแถลงวันแรก
ค่ะ
แต่ผู้ช่วยสสของคณะกรรมการบริหารพรรคบางท่านยังคงไล่ตีผมไม่หยุด
นี่
ไม่หยุดก็ไม่หยุดหรือต้องให้ผมพูดทั้งหมดตามข้อมูลหลักฐานที่ผมเคยให้พรรคไป
ค่ะ
อืม
ผู้ช่วยสสของปราจีนบุรีจากโควต้าของพรรคนี้เกี่ยวพันกับการเอื้อรับผลประโยชน์อันนี้ที่เขาพูดนะ
อืม
อ่าอ่าเขา
อืม
จากโรงงานกำจัดขยะหลาย
โพสต์
อืม
ล้าน
โอ
หลายล้านนะครับส่วนเรื่องจะทุเออเดี๋ยวเพิ่งนะ
้
อุ้ยถ้าท่านจะพูดออกมาอย่างนี้นะท่าน
อ่าอ่า
หลายล้านนะ
พูดออกมาเลย
หลายล้าน
ส่วนเรื่องจะทุจริตหรือไม่ทุจริตก็ไปว่ากันในพรรคซึ่งผมเดินออกมาแล้วคงไม่ขอก้าวล่วงกระบวนการ
อืม
ใดๆทั้งสิ้นแต่หากยังสร้างความเสียหายให้กับผมเช่นนี้
อืม เออ
ผมอาจจำเป็นต้องชี้แจง จากหลักฐานทั้งหมดผมต้องการทำและสร้างการเมืองที่ไม่ทุจริต
โอ้ย มันยังไงกันล่ะทีนี้
พูดออกมาเลย
แต่ตอนนี้สสเป้เขา
ตอนนี้ตอนนี้เป็นทรงแบบสาวไส้ให้กากินแล้วนะ
สส
ไม่ถ้าพูดออก
ใช่ไหม
เออ
มาเลยไม่ได้เดี๋ยวไพ่ในมือไม่มีไม่มี
ไม่สส
อ๋อเหรอเหรอ
ต้องรอเด็ดกว่านี้
ตอนนี้รัฐบาลก้าวไกลต้องฟังเพลงเลยไหม
ว่าเพลงอะไร
เพลงอะไร
เจ็บนี้รถปูอัดรถปูอัดเอ
รถปูอัด
เออ
อนะแล้วที่สำคัญคือตอนนี้สสเต้อะ
ค่ะ
อืม
สสเต้ของเราอ่ะมงคลกิจพรุ่งนี้จะมานะ
มาอะ
พรุ่งนี้เขาจะมานะสสเต้
มาที่นี่เห
เห
มารายการ
รอ
รอ
เรา
อ๋ออ้าว
เขาจะแบบเขาจะต้อนรับเนี่ยสสแจ้เนี่ยเข้าไปอยู่ในพรรคเขา
อ
อ๋
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
๋อ
อ
ถามเลยว่า
พี่เต้มงคลน่ะนะ
ใช่พี่เต้มงคล
เออ
พี่เต้มงคล
จะมาถามเลยว่ารู้สึกยังไงถึงไปรับเขามาอยู่ด้วย
เออละเออนั่นเลยจะอยากรู้เหมือนกัน
ขนาดพี่เต้ยังเอาตัวไม่รอดเลยจะไปรับเขามา <laughs> แล้วจะไปกันอย่าง
<laughs> พรุ่งนี้เขามาพี่บอกกับเขาอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะคุยกับ
เออ
พี่พศกล้าถามอยู่แล้วถามเขาไปเลย
พี่เต้เลย เพราะ
เออ
พี่พี่ก็เครียดอยู่แล้วนะเรื่องพี่อ่ะ
พรุ่งนี้ฉันสัมภาษณ์ก็เสร็จฉันจะเลิกไปแถวๆพระรามเจ็ดเลย
กลัวไม่กลัวไม่รอดใช่ไหม
เพราะว่าเต้พระรามเจ็ดไงเออ
เออเต้พระราม ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง